สาลิกาดงเล็งเจ้าหนูวันเดอร์คิดเคนดรี ปาเอซ สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่กำลังสนใจเซ็นสัญญากับเคนดรี ปาเอซแข้งวันเดอร์คิดวัย สิบห้า ปี ของทีมอินดิเพนเดียนเต้เดนวัลเล่โดยนักเตะรายนี้กำลังโดดเด่นอย่างมากในอเมริกาใต้ในฤดูกาลที่แล้ว โดยเขาถูกมองว่าจะเป็นมอยเซสไกเซโดคนต่อไป จากรายงานเคนดรี ปาเอซตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะที่เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาสโมสรในลาลีกาสเปนก็ติดตามดูเขาอยู่เช่นกัน อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลอาจจะต้องรออีกสองปีในการคว้าตัวเคนดรี ปาเอซเนื่องจากกฎของฟีฟ่าเกี่ยวกับเรื่องการย้ายไปเล่นในยุโรปจะต้องรอจนกว่านักเตะจะอายุครบ สิบแปด ปีก่อน